อย่าลืมกดไลค์และ subscribe Healthy Center กดปุ่มรูปกระดิ่งเพื่อเปิดการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิป
โรคภูมิแพ้ โรคฮิตติดเทรนด์ โรคภูมิแพ้จมูกอักเสบ หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อ โรคภูมิแพ้อากาศ เป็นโรคที่ยอดฮิตติดหนึ่งในสามของคนไทย โรคภูมิแพ้เกิดจากการอักเสบของเยื่อบุโพรงจมูก ซึ่งมีสารที่เข้าไปกระตุ้น ก่อให้เกิดภูมิแพ้ที่พบเจอได้บ่อยในอากาศ ปัจจุบันโรคภูมิแพ้จมูกอักเสบนั้นมักเจอได้บ่อยในวัยรุ่นจนถึงผู้ใหญ่ตอนต้น แต่ถ้าเจอในเด็กนั้น โอกาสที่จะพัฒนาของโรคภูมิแพ้นั้นสามารถพัฒนาเป็นโรคหืดในเด็กได้ ส่วนในวัยผู้ใหญ่ทำงานก็สำคัญไม่แพ้กัน อาจจะไม่อันตรายถึงชีวิต แต่จะเป็นอุปสรรคต่อการใช้ชีวิตประจำวันเป็นอย่างมาก อาการของโรคภูมิแพ้ส่วนใหญ่ มีน้ำมูกไหล น้ำมูกใส คันจมูก คัดจมูกหายใจไม่ออก หรือจามติดต่อกันหลายครั้ง ผู้ป่วยโรคจมูกอักเสบภูมิแพ้ ถ้าไม่ได้รับการรักษา อาจจะส่งผลให้กลายเป็นโรคไซนัสได้ สาเหตุที่เกิดภูมิแพ้หลักๆ หนึ่ง สารก่อภูมิแพ้ที่พบภายในบ้าน เช่น ไรฝุ่น และขนสัตว์เลี้ยง สอง ปัจจัยทางพันธุกรรม โรคภูมิแพ้สามารถติดต่อได้ทางพันธุกรรม ถ้าหากมีคนในครอบครัวเคยเป็นโรคภูมิแพ้ ป้องกันโรคภูมิแพ้ มีด้วยกัน ห้า วิธีง่ายๆ หนึ่ง ทำความสะอาดผ้าปูเตียง ปลอกหมอน ผ้าห่ม สอง เช็ดทำความสะอาดฝุ่นตามที่ต่างๆ และเปิดให้อากาศถ่ายเทสม่ำเสมอ สาม เปลี่ยนจากเครื่องดูดฝุ่นธรรมดา เป็นเครื่องดูดไรฝุ่นระบบน้ำ เพราะเครื่องดูดฝุ่นแบบเก่าๆ เป็นแหล่งสะสมของไรฝุ่น สี่ ลดปริมาณของพรม ผ้าม่าน ตุ๊กตา เพราะเป็นแหล่งที่ไรฝุ่นสามารถเข้าไปอาศัยอยู่ได้ โดยสามารถดูดกำจัดได้ด้วยเครื่องกำจัดไรฝุ่น ห้า พักผ่อนให้เพียงพอ เพราะการพักผ่อนน้อยเป็นอีกหนึ่งสาเหตุของโรคภูมิแพ้
อย่าลืมกดแชร์และกด subscribe เพื่อรับข่าวสารดีๆแบบนี้ต่อไป Healthy Center ดูแลทุกคนที่คุณรัก